เออ พี่ชาย
หืม
ลุงเฒ่าไปไหนอ่ะ คุณตาเฒ่าอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่เห็นมันมาประมาณกี่ปีแล้วนะ ห้าปี ห้าปีมั้ง
ใช่ รู้มากเลยเนี่ย
กะว่าจะไปดูบ้านเขาสักหน่อยน่ะ ไปซนหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อืมอืมเดี๋ยวพี่ไปด้วย
อ้าตาตาเฒ่า ไม่อยู่มันเชย ค้นหาของแม่ง
อืม
<laughs>
เอออย่าสรรหาขโมยดีกว่านะฮะ
แค่จะดูเฉยๆไม่ได้ขโมย
แต่ก็นะ
ทำไมไม่ชอบว่าผมขโมยของทุกทีเลยเนี่ย ทั้งๆที่แบบอยากจะสอดถูสอดหินน่ะ ดอก
แต่บ้านแกไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะ
นั่นสิ ดอกไม้ตรงนี้ก็หายไป
ช่วงนี้แกหายไปไหนนานนะนะ
สงสัย จมน้ำตายหาที่ไหนแล้วมั้ง
เอออาจคิดมากมั้ง
อ่ะพี่ชาย มีอะไรจะให้ดูด้วยละ
อะไรงั้นเหรอ
ไม่รู้สิ จะอยากจะลองยิงเข้าไปในภาพนั้นจังเลย
จะลองไปไหมล่ะ
อย่าเลยดีกว่า แต่ผมสามารถทำสิ่งนี้ได้ เฮ้ยจ้า
เออ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
นั่นสิ
เกอ เกอเออ
นั่นนั่นมันจิ้งเหลนติด่ปีกหรือเปล่า
ทอฟฟี เออเออฮะฮะทอฟฟี่ ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ สวยจังเลยสอหล่อมากลูกเอา ทอฟฟี่ เออ
จิ้งจกจิ้งเหลนติดปีกเหรอ
พี่ชายนะทอฟฟี่ผมนะ นี่
ฮะอะไรอ่ะก็เหมือนจิ้งเหลนติดปีกอะ
ฮะฮะ อะไรเนี่ยจู่ๆก็ถูกส่งมานี่เจ้าทอฟฟี่บ้าเอ้ย ฉันมาที่นี่ทีไรชอบส่งฉันมาที่นี่ทุกที เห็นทอฟฟี่บอกว่าที่นี่ปราสาทนี่ ตามตามหาดูแล้วกัน อะฮะ
อืม
เออ
เอออะ
เออ เออ อะไรนะ
มาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย
ก็เดินมาเตะๆแล้วเจอปราสาทนี้น่ะ รู้สึกเหมือนเข้าไปแล้วน่าจะกลับมาไม่ได้น่ะ แต่เคยเข้าไปอยู่รอบนึงละ ก็ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อเป็น น่าจะเป็นอาจจะเป็นเพราะจิ้งเหลนติดปีกที่ส่งเรามาที่นี่มั้ง
เออ พี่ชาย
อืมอะไรเหรอ
ผมได้สมุดอะไรสักอย่างมาเนี่ย
สมุดอะไรงั้นเหรอเอ๊ะ
พี่ได้เป็นนักเรียนหรืออาจารย์
เออ นักเรียนนะ
ผมได้เป็นอาจารย์
เออ แต่ก็นะใช่มันเถอะ มันไม่เกี่ยวกัน
เออ พี่อยากได้ตัวที่อยู่บนไหล่ผมไหม
ไหนเหรอ
เห็นปะ
อ๋ออ๋อ
อืมช่างมาเถอะไม่ให้หรอก เป็นของพ่อเป็นก็เป็นเป็นของแม่อะ
เอา เฮ้ย
หรือไม่อยากได้ของพ่อฮะ
เฮ้ยอย่าสิ เอาของพ่อแทนก็ได้ พี่ลงทุนไปขโมยผ้าปิดตาของพ่อมาเลยนะเนี่ย
เหรอ
อืม
ผมของแม่อะ
นิสัยเรามันต่างกันไงเล่า
อืม
พี่อยากได้เชื้อสายมาจากพ่อน้องอะได้มาจากแม่
นั่นสินะ อืม ผมว่าเราต้องออกเดินทางไปโรงเรียนนั้นก่อนเถอะ
อืม
ไปกัน
อืม